ขณะนี้เนี่ยน้ำปริมาณน้ำที่เขื่อนภูมิพลมีถึง 99% แล้ว จากการประเมินน้ำไหลเข้า จะมีประมาณวันละ 90 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็ปล่อยออกเนี่ยขณะนี้ปล่อยออกอยู่ที่ประมาณ 40 ล้าน 45 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดว่าถ้า ยังคง มีน้ำเข้าขนาดนี้เนี่ย คาดว่าจากวันนี้ไปไม่เกิน 3 วันเขื่อนภูมิพลก็จะเต็มความจุ เมื่อเต็มความจุเขื่อนภูมิพลก็จะต้องระบายน้ำในปริมาณที่ ควบคุมได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ทางเขื่อนภูมิพลเนี่ย จะต้องประเมินเพื่อที่จะมีการระบายน้ำเพิ่มใน 2-3 วันที่จะถึงนี้ถ้าหากว่าปริมาณน้ำที่เข้ามาเติมที่เขื่อนภูมิพลมีปริมาณมากกว่าที่คาดการณ์ก็จะต้องมีการระบายเพิ่มจากที่ 45 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับในขณะนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงของการประเมินทีนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นน้ำที่เขื่อนภูมิพลระบายมาเนี่ยทั้งหมดก็จะมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จะ ลงไปต่อที่เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนเจ้าพระยาวันนี้เนี่ยปล่อยอยู่ที่ประมาณระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในขณะที่น้ำจากเขื่อนภูมิพลเนี่ยยังลงมาเติม ไม่ถึงนะครับหากว่าน้ำที่เขื่อนภูมิพลลงมาเติมเนี่ย ก็จะทำให้ปริมาณการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาอาจจะต้อง ยกตัวสูงขึ้น ถ้าการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยายกตัวสูงขึ้นนั่นหมายความว่าพื้นที่ใต้เขื่อนจะต้องได้รับผลกระทบมากขึ้นไล่ตั้งแต่ที่สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา จนมาถึงกรุงเทพมหานคร แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเมื่อสักครู่นี้ได้ประเมินสถานการณ์และก็ทราบดีถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาที่เกินกว่า 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็เลยได้หาแนวทางกันว่าจะดำเนินการอย่างไร ทางชลประทานเอง ก็ได้บอกว่าจะรับการระบายน้ำเข้าไปด้านตะวันตกและตะวันออกเพิ่มขึ้น เมื่อรับเข้าฝั่งตะวันตกตะวันออกเพิ่มขึ้น ก็จะเอาเข้าสู่ระบบชลประทานแล้วก็อาจจะต้องระบายเข้าไปในทุ่งที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเพิ่มเติมมากขึ้น
นี่ครับ ถึงพัดลมเพดานแล้ว ส่วนปลั๊กไฟก็ จมแล้วนะครับ ความสูงในห้องนี้น่าจะ 2.5 เมตรถึง 3